สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิถีชีวิตของคนในอดีตถึงปัจจุบันกันนะครับ อ่า เราจะสามารถรู้ได้ยังไงว่าอดีตเนี่ยเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง เช่นนักเรียนว่าอดีตเนี่ยจะมีถนนให้รถยนต์วิ่งแบบนี้ไหม ประมาณสักหลายๆปีที่ผ่านมา สมัยที่พ่อแม่เรายังเป็นเด็กนักเรียนว่าจะมีถนนสวยๆเดินทางง่ายๆแบบนี้ไหม อ่า นะครับ ถนนนะครับ ในอดีตเนี่ยยังไม่สะดวกสบายแบบนี้นะ แต่มนุษย์ก็เริ่มมีการพัฒนาสร้างโครงสร้างต่างๆจนทำให้ปัจจุบันเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น การเดินทางสะดวกนั่นเองนะครับ ในอดีตนะครับ สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่ทำอาชีพนะครับ วิถีชีวิตของคนในอดีตเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเกษตรกรรม แล้วก็มีความสัมพันธ์กับธรรมชาติ จากภาพนักเรียนเห็นว่าคนอาศัยอยู่ใกล้อะไรเอ่ย ใกล้กับแหล่งน้ำ เห็นไหมครับ เพื่ออะไรเอ่ย ใกล้กับแหล่งน้ำเนี่ยอาศัยใกล้กับแหล่งน้ำ เพื่อนำน้ำมาทำอะไรครับ นำน้ำมาใช้ในครัวเรือน เพื่ออุปโภคบริโภคนั่นเอง อีกทั้งยังใช้ในการหาทรัพยากร หาอาหารนะครับ เห็นไหมในภาพทำปลาแดดเดียว เป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่ง การที่อาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำเนี่ยนะครับ เพราะ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยจะใช้น้ำในการเพาะปลูกต่างๆ ซึ่งน้ำเนี่ยมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ มนุษย์เนี่ยนะครับ ก็จะมีการเลี้ยงสัตว์ ผู้คนเริ่มอาศัยรวมกันมากยิ่งขึ้น กลายเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กๆ แล้วก็จะเริ่มมีการพัฒนาเป็นชุมชน จากภาพเนี่ยนักเรียนว่ามีประมาณกี่หลังคาเอ่ยที่เราเห็นในภาพนะครับ ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ประมาณสองหลังคาเรือนนะแต่อาจจะมีอยู่ข้างหลังบ้างก็ได้ ข้างหลังนู่น อยู่ทางในป่านะครับเราสามารถคาดเดาได้ด้วย เนาะ อ่าในภาพจะเห็นเลยว่า วิถีชีวิตชุมชน มีความเกี่ยวข้องกับ น้ำ ที่เอาไปใช้ในการเกษตรกรรม ใช้ในการอุปโภคบริโภค และใช้ใน ครัวเรือน ปัจจุบัน ในชุมชนของเราอยู่ใกล้แหล่งน้ำไหมครับนักเรียนครับ ในหมู่บ้านของนักเรียนเนี่ย ใกล้หรือเปล่า การปลูกข้าวต้องใช้อะไรบ้าง ให้ข้าวเจริญเติบโตเป็นปัจจัยหลัก อ่าใช้น้ำนั่นเองนะครับ อ่าเมื่อผู้คนอาศัยรวมกันเป็น เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชน เนาะ ตรงนี้ครูขาดบ้านไปนะครับคำว่าบ้านไม่เป็นไรเนาะ ก็ มีการใช้การทำอาชีพเนี่ยเกษตรกรรมเนี่ยจะใช้แรงงานจำนวนมาก ทุกคนจะคอยช่วยหรือช่วยเหลือกันนะครับและเกิดความสนิทสนม ทำให้มีความสามัคคี สร้างความมีน้ำใจให้เกิดขึ้นในชุมชนนั่นเอง จะเห็นว่าในชุมชนของเราเนี่ยมีงานต่างๆกิจกรรมต่างๆก็จะมีการช่วยเหลือกัน ทุกอย่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญต่างๆการทำงานการทำเกษตรกรรมนักเรียนจะสังเกตเห็นได้คุณพ่อคุณแม่ก็จะไปช่วย คนในหมู่บ้านเนาะถ้าเรามีงานบุญนะคนในหมู่บ้านก็จะมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเอง อ่าเมื่อคนใช้ชีวิตเกี่ยวข้องกับ ธรรมชาตินะครับก็จะมี ประเพณีนะที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรม ธรรมชาติเช่นประเพณีแห่นางแมว นะประเพณีบุญบั้งไฟซึ่งสองประเพณีนี้เป็นประเพณีเพื่อที่จะขอฝน เพื่อให้ฝนตกลงมาให้ข้าวอุดมสมบูรณ์ การบูชา แม่โพสพนะครับเป็นเทพยดาแห่งข้าวนั่นเอง และการเคารพพระแม่ธรณี ที่เป็นเทพยดาแห่งพื้นแผ่นดิน นะครับ เทพยดาแห่งพื้นแผ่นดิน ซึ่งพระแม่ธรณีเนี่ยนะครับจะคอยปกปักรักษา นะ เป็นความเชื่อของเรานะครับ ซึ่ง ท่านเนี่ยเป็นเทพยดา แห่งพื้นแผ่นดินนะครับ การแต่งกายในอดีตนะครับ ผู้คนมักจะนำวัสดุธรรมชาติมา ทำเป็นเครื่องแต่งกายเช่น ฝ้าย ผ้าไหมนะครับ ต้นปอต่างๆนะครับนี่จะเห็นว่า วัสดุธรรมชาติจากในภาพเนาะเป็นรูปการ์ตูนนะครับ ก็จะมี เสื้อผ้าต่างๆการย้อมสีก็จะใช้สีจากธรรมชาติจาก เปลือกต้นไม้ต่างๆนำใบตองมาห่อขนม ทำอาหารห่ออาหารทำก้านนำก้านมะพร้าวมาทำไม้กวาดนะครับซึ่งปัจจุบันเราก็ยังเห็นอยู่เนาะไม้กวาดทางมะพร้าว ตะกร้าอ่าสานตะกร้าด้วยไม้ไผ่นี่เห็นเลย ที่เขาทำที่ใส่ขนมนี้นะครับการติดต่อสื่อสารเนี่ยจะใช้เวลานาน เพราะ การเดินทางการคมนาคมยังไม่สะดวก และยังไม่มีเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัยนั่นเอง เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ บ้านเมืองเริ่มมีความเจริญมากยิ่งขึ้น เมื่อเวลาผ่านนะครับ บ้านเมืองเริ่มเจริญมากขึ้นเริ่มมีไฟฟ้านะมีถนนมีระบบประปา นะครับเดินทางได้สะดวก และทำให้เมืองมีความขยายมากยิ่งขึ้น มีห้างสรรพสินค้า ซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆส่งผลให้ วัฒนธรรมประเพณีเนี่ยบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปเช่น การกินอาหาร ต่างประเทศแมคโดนัลล์อะไรนะครับพิซซ่าฮัทนี่สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ทำให้วัฒนธรรมประเพณีการกิน ก็ รับเข้ามามีความรวดเร็วยิ่งขึ้น การกินอาหารเพราะชีวิตในเมืองนะครับต้องใช้ชีวิตที่รวดเร็วนั่นเอง เมืองนะครับได้ขยายตัวไปไกลจากแหล่งน้ำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะระบบชลประทานนะครับ ระบบชลประทานเนี่ยมี ระบบที่ดียิ่งขึ้นมนุษย์เนี่ยเริ่มทำคลองส่งน้ำทำระบบประปาขุดน้ำบาดาลต่างๆมาใช้นั่นเอง ประเพณีเกี่ยวกับน้ำจึงมี น้อยลงนะครับ อ่านักเรียนจะเห็นได้ว่าวิถีชีวิตเนี่ย คนในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงมาตาม การพัฒนาการทางเทคโนโลยีทางสังคมนะครับซึ่งพัฒนาการเหล่านี้ก็เกิดจากมนุษย์เริ่มมีการติดต่อสื่อสารกันมากยิ่งขึ้น เริ่มมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ก็ การติดต่อกับต่างชาติการติดต่อกับชุมชนต่างๆก็ทำให้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับจนถึงปัจจุบัน การเดินทางการคมนาคมก็สะดวก มีการ ใช้โทรศัพท์มือถือในการติดต่อนะครับอยู่ที่ไหนก็ติดต่อสื่อสารได้ มีการใช้เครื่องบินเดินทางนะครับรถยนต์เดินทางทำให้สะดวกรวดเร็วกว่าในอดีตเพราะในอดีตเนี่ยใช้ การเดินนะครับหรือว่าใช้ล้อลากเกวียนไป ปัจจุบันก็มีการพัฒนาเป็นรถไฟฟ้าต่างๆเครื่องบินนะซึ่งเครื่องบินนี้จะเดินทางได้ ไปยังจากซีกโลกหนึ่งไปอีกซีกโลกหนึ่งนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้เนื้อหามีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ